คุณทราบหรือไม่ ชายไทยที่มีอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปใน หนึ่งร้อย คนจะป่วยเป็นโรคต่อมลูกหมากโตถึง ห้าสิบ คน หรือ หนึ่งในสอง และจะเพิ่มสูงขึ้นเป็นร้อยละ เก้าสิบ เมื่ออายุมากกว่า แปดสิบ ปี แล้วคุณทราบหรือไม่ว่าโรคต่อมลูกหมากโตหากไม่ได้รับการดูแลและปล่อยทิ้งไว้ อาจกลายเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งต่อมลูกหมากได้ สำหรับการรักษาต่อมลูกหมากโตนั้น เริ่มแรกแพทย์จะแนะนำให้ปรับพฤติกรรมก่อน เช่น ในรายที่เป็นไม่มาก อาจให้ลดการดื่มน้ำ ชา กาแฟ หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ หรือการดื่มน้ำในปริมาณมากๆก่อนเข้านอน เพื่อลดอัตราการสะสมของปัสสาวะในช่วงกลางคืน แต่หากปรับพฤติกรรมแล้วอาการไม่ดีขึ้น แพทย์จะใช้ยาในการรักษาตามความเหมาะสมของอาการของแต่ละบุคคล ได้แก่ ยาในกลุ่มปิดกั้นอัลฟา เช่น ยาพาโซซิน ยาด็อกซาโซซิน ซึ่งยาในกลุ่มนี้มีฤทธิ์ลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ ต่อมลูกหมาก และกล้ามเนื้อหูรูดที่คอกระเพาะปัสสาวะ มีผลทำให้ถ่ายปัสสาวะได้คล่องขึ้น หรือยาในกลุ่มยับยั้งเอนไซม์แอลฟารีดักเตส เช่น ยาฟิเนสเทอไรด์ มีฤทธิ์ยับยั้งไม่ให้เทสโทสเตอโรน เปลี่ยนเป็นไดไฮโดรเทสโทสเตอโรน ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดต่อมลูกหมากโต เมื่อได้รับยานี้แล้วจะทำให้ต่อมลูกหมากเล็กลงได้ ซึ่งการใช้ยาในกลุ่มนี้อาจทำให้เกิดอาการข้างเคียง เช่น ไอ เหงื่อออกมาก ปัสสาวะสีคล้ำ มีไข้ มีภาวะความดันโลหิตต่ำ ผื่นคัน เท้าและขาบวม วิงเวียนศีรษะ เป็นลม ท้องผูก อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ แน่นจมูก น้ำหนักตัวเพิ่ม ท้องเสีย ซึมเศร้า หัวใจเต้นช้า เบื่ออาหาร และอาจส่งผลกับสมรรถภาพทางเพศ การแข็งตัวที่ไม่เป็นปกติ และในบางรายที่มีอาการของโรคต่อมลูกหมากโตมากๆ อาจถึงขั้นต้องผ่าตัดเลยทีเดียว แต่ในปัจจุบันมีการนำสมุนไพรนวัตกรรมที่มีผลการวิจัยพบว่าสารไลโคปีน ซึ่งพบมากในมะเขือเทศ และร่างกายมนุษย์ไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ สามารถช่วยยับยั้งการเติบโตของเซลล์ต่อมลูกหมาก รวมทั้งช่วยลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก ส่วนแร่ธาตุสังกะสีหรือซิงค์ก็มีสรรพคุณในการช่วยเพิ่มความรู้สึกทางเพศในผู้ชาย และยังช่วยป้องกันและรักษาการเป็นหมัน ช่วยให้ต่อมลูกหมากทำงานได้เป็นปกติ และมีส่วนสำคัญต่อการเจริญเติบโตของอวัยวะสืบพันธุ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Tomazing Plus ทู มีสารสกัดไลโคปีนจากมะเขือเทศ และซิงค์หรือธาตุสังกะสี ปรึกษาปัญหาสุขภาพ หรือโรคต่อมลูกหมากโต คลิกหาเรา